ปฏิปทาเพื่อบรรดุมักผลของคนเจ็บไข่ภิกคุทั้งหลายทาถ้ำหาประการบอรเว่นหางไปเสียจากคนเจ็บไข่ถูกพ้นละาพาคนใดขอนี่เป็นสิ่งที่เขาปูนั้น เพิงหวังได้คือเขาจักกระทำให้แจงได้ส่งเจโตวีมดปัญญาวีมดอันหาอาสวะบอได้พอความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิงเองในทิฏฐธรรมนี้ เข่าถึงแหนวแลยู่ต่อการบอดลน,น,นั่นแลทําหาประการนันเป็นอย่างใดหนอพิคุทั้งหลายพิคุในถ้ำวิในนีหนึ่งเป็นผู้มีปกติ ตามเห็นความบองงามในกายอยู่ 2. เป็นผูมีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหารอยู่ 3. เป็นผูมีความสำคัญว่าบอหนายินดีในโลกทั้งปวงอยู่ ีเป็นผู้มีปกติตามเห็นว่าบอเทียงในสังขารทั้งปวงอยู่หายอมมีมรณะสัญญาอันเขาต่างไหวดีแล้วในภายในอยู่ภิกคุทั้งหลาย ทำหาประการเหล่านี้บอเวนห่างไปเสียจากคนเจ็บไขทุบพ้นละภาพคนในขอนี่เป็นสิ่งที่เขาผูนันเพ่งหวังใดคือเขาจักกระทําให้แจงใดเซิงเจโตวีหมดปัญญาวีหมดอันหา อาสวะบอดายพอความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เขาถึงลแล้วแลอยู่ต่อการบ่อนลนนาาแห